สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณสูตรเด็ดเต็งเลขเด็ดมาเลยค่ะ สูตรนะคะก็จะเป็น 4 สูตรค่ะ สูตรแรกจะเป็นหลัก 10 รางวัลที่ 3 บวกหลักหน่วยรางวัลที่ 3 หลักพันรางวัลที่ 2 บวกหลัก 10 รางวัลที่ 1 หลักร้อยรางวัลที่ 2 บวกหลักหน่วยรางวัลที่ 1 และหลัก 10 รางวัลที่ 1 บวกหลักร้อยรางวัลที่ 3 ค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆค่ะ สูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดเราเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยค่ะ เอาละค่ะ เราก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรค่ะ โดยการนำผล 3 รางวัลใหญ่ของงวดก่อนหน้าค่ะ มาทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังกันค่ะ ก็จะได้เป็น6คูณ81นะคะ เท่ากับ 486 หลักพันไม่มีใส่เลข0ค่ะ2คูณ65ค่ะ เท่ากับ 130 หลักพันไม่มีก็ใส่เลข0เช่นเดียวกันค่ะ79คูณ80ค่ะ เท่ากับ 6320 เลขเดี่ยวที่เราได้นะคะ ก็จะได้เป็น 4 6 8 2 3 1 และ 0 ค่ะ ตัวเลขจาก0นะคะ ก็จะได้เป็น2บวก0เท่ากับ2 0บวก8เท่ากับ8 1บวก6เท่ากับ7และ8บวก3เท่ากับ11ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข1ค่ะ เลขเด็ดคู่ชุดที่เราจะจับคู่ให้นะคะ ก็จะได้เป็น 0486 0130 6320 4682 2871 2310 1221 และ 6306 ค่ะ ในสูตรนี้นะคะก็มีตัวเลขด้วยกัน 2 รางวัลใหญ่เลยนะคะ ที่เข้านั่นคือ 4682 และ 2871 ค่ะ ตัวเลขที่เข้านะคะก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรค่ะ เอาละค่ะ เราก็มาทำการคำนวณเต็งเลขเด็ดมาเลก่อนออกในงวดที่ 24 กันยายน 2565 ย้ำอีกรอบนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าใครชอบเลขไหนก็ลองเลือกซื้อดูค่ะ เอาละค่ะ เราก็มาทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 46คูณ82 เท่ากับ 3772 82คูณ98 เท่ากับ 8036 และ 28คูณ71 เท่ากับ 1988 ค่ะ เลขเดี่ยวที่เราได้นะคะก็จะได้เป็น 9 6 3 8 0 2 1 และ 7 ค่ะ ตัวเลขจากสูตรที่เราได้นะคะ ก็จะได้เป็น8บวก8เท่ากับ16ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข6ค่ะ8บวก7เท่ากับ15ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข5ค่ะ0บวก2เท่ากับ2และ7บวก9เท่ากับ16ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข6ค่ะเลขเด็ดคู่ชุดในงวดที่24กันยายน2565ที่เราจะจับคู่ชุดให้เต็งเด็ดมาเลยนะคะก็จะได้เป็นตัวเลข 3772 8036 1988 9638 8021 7963และ 6526 ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะถ้าใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะแอดบอกทุกงวดนะคะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเลขเด็ดเลขปังสูตรเด่นเข้าสูตรเต็งเลขงวดต่องวดมาให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย